สวัสดีค่ะ วันนี้เราวิ่งมาเซลฟี่ รถไฟราง วิ่งใต้ราง รถไฟเร็ววิ่งใต้ราง วันนั้นมาแบตหมด แต่วันนี้อยู่อยู่สถานีอีนากาวะชิบะ วันนี้มาถ่ายรูปแข่ง อยู่สถานีอินากาวะชิบะนะคะ อันนี้คือทางขึ้นทางลงก็จะประมาณนี้นะคะ ในสถานี มาแล้วค่ะ มาแล้วโอ้จอดสถานี ตั๋วก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่มีคนเลย ไปแล้ว โอ้เขาเรียกอะไรซิลิโคนละลาย ซิลิโคนละลาย ปุ๊บปุ๊บโอ้